มันก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบฮะ ส่วนใหญ่คนก็บอกว่าแบบว่า อ้วนเกินบวมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอคนมาเจอจริง ๆ มันก็มันไม่ได้ดูมันอ้วนเท่าไหร่ แต่ว่าแต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูบวมอะไรอย่างเงี้ยอืม
เสียเซลล์ไหมครับโดนทักว่าอ้วนบ่อยๆอะไรอย่างงี้
เฉยๆครับ ธรรมดามากเป็นตัวของตัวเองครับ
เหมือนช่วงนี้พระเอกหลายคนก็จะขยันฟิตหงฟิตหุ่นอะไรตัวเรา
เดี๋ยวตามไปนะครับพี่ๆครับ ช่วงนี้เขาฟิตกันเยอะไงเดี๋ยวตามไปฮะ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวก่อนแป๊บนึง
พี่อยากลดอีกสักกี่โลครับพอ
ก็ให้มันกลับเท่าเดิมอะครับ เพราะว่าตอนนั้นพอผอมไป เขาก็บอกว่ามันแห้งไปปกป้องผู้หญิงไม่ได้ <laughs> พอนี้อ้วนไป ต้องให้มันลงมาแต่ไม่ต้องต้องไม่ผอมเท่าเดิมอะฮะอืม
อย่างแฟน อย่างแฟนคลับหลายคนบอกว่าพี่พอสแบบชอบลุคนี้แบบอ้วนๆแล้วแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่ไม่ตลกนะคะ
เขาบอกตัวมันใหญ่ขึ้นนั่นเองครับอืม
เป็นเพราะว่ากำลัง in love กับสาวนอกวงการอยู่หรือเปล่าคะ
in love อะไรครับ
เออ
<laughs> ไม่เกี่ยว ช่วงนี้แบบว่า เนี่ยก็เริ่มออกกลับมาออกกำลังกายแล้วฮะอืม
มีคุณคุยอยู่ด้วยคุณคุยอยู่บ้างไหม
อะไรนะ
คุณคุยอยู่บ้างไหมมีผู้หญิงคุยด้วยไหมอะไรอย่างงี้
อะไรนะ มีบ้าง มีบ้าง
สาวที่ตกลงชอบ
มีบ้างครับ มีบ้าง มีคุยอยู่บ้างครับ
หน้าหน่อย รุ่นน้องนะคะ
อะไรฮะ
รุ่นน้อง
รุ่นน้องครับ รุ่นน้องใช่ครับ
เคยตกเป็นข่าวด้วยกัน
ใช่ครับ คุยอยู่ คุยอยู่
เป็นไงบ้างคะความรักครั้งนี้
ก็ดีครับ แล้วก็คุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนไงก็ยังยังยังไม่ได้แบบตัดสินใจอะไรฮะ แต่ก็คุยอยู่ครับ
คนนี้ถือว่าลงตัวไหมคะ
ดีครับ น่ารัก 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 เออ
ใจเขาอะไรยังไงคะ
ถูกใจเราสิ ถูกใจเขาทำไม
เออถูกใจเราเออ
<laughs>
พอตกเป็นข่าวแล้วเขาซีเรียสไหม
ถูกใจเราไง
ฮะ
พอตกเป็นข่าวแล้วเขาซีเรียสไหมคะ
ไม่ฮะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็เราก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แบบไปตกลงอะไรขนาดนั้น เราก็แค่เหมือนคุยคุยคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าไม่รีบรีบเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกเร็ว
ถือเป็นคนพิเศษยังคะพอสถือเป็นคนพิเศษหรือยัง
อะไรฮะ คนพิเศษหรือยังก็ก็คุยก็คุยอยู่ฮะอืมยังไม่ถึง
ไม่ได้กี่เดือนแล้วคะ
ยังครับยังครับฮะ
คุณไม่ได้กี่เดือนแล้ว
นานแล้วนะฮะ แต่ว่ามันมันก็ยังยังไม่ได้ตกลงอะไรอะไรกันขนาดนั้นนะฮะอืม
มันมีข้อจำกัดที่อะไรยังไงมันถึงยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่มีครับจริงๆผมไม่ค่อยซีเรียสกับคำนี้เท่าไหร่นะ ใช่ว่าโตๆกันแล้วอ่ะดีเด็กๆเฮ้ยเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างงี้ไม่ไม่เคยไม่เคยทำส่วนใหญ่
แต่ไม่เปิดตัวกับเขา
นอกครับนอกครับ แต่ก็คุยคุยครับอืม